แล้วเมื่อกี้ก็ได้รับธรรมะมาจาก
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
อาจารย์ไม่รู้ไปจากอาจารย์มา
ทนายมานะครับ
ทนายปล่อยวาง ทำไปทำมาเดี๋ยวจะไปบวชก่อน คือเรียนรู้กับมันนะทุกคนต้องเรียนรู้กับมันเองนะ
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ท่านบอกอยู่แล้วว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย มันอันตรายมากนะ ดีมันสร้างรายได้ให้เราแล้วมันก็พร้อมจะทำลายเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ทุกคนก็ลองไปคิดเอา ผมเดี๋ยวนี้ผมพยายามไลฟ์น้อยๆหน่อยถ้าไม่จำเป็นก็จะน้อยๆหน่อย เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์เลยช่วยพี่จันหอมอย่างเดียวกินข้าวต้มกันตอนเย็น นะเนาะก็ฝากพี่ๆ
ขอบคุณท่านทนายนะคะ
น้องๆถ้าสะดวกไปเฮ้ยทำไมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดกลับหัววะเฮ้ย นะ
เสื้อตัวนี้ไม่มีคนใส่แล้ว
เนี่ยผมก็ยังงง
มันไม่ถูกนะคุณ
เออน้องนายถ้าน้องนายจะทำ
เออ มี
เสื้อ
มันไม่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าหลวงปู่ผ่านนี่ว่ามีหน้าถึงไม่ผ่านนาทีอ่ะ
คนทักบ่อยมากเลย
เอาหลวงปู่ผ่านเรากลับหัวไม่ได้เราไม่ยอมนะเฮ้ย
อันนี้ทำผิดครับ
เอ้าเห็นเมื่อวานทนายได้โล่แล้วนี่ครับ
เอาได้โล่แล้วครับ
โอ้
ได้มา2 วันแล้ว
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็เลย อ๋อโล่มันเป็นอันนี้นี่เอง
ครับ
แล้วก็วางพิงฝาผนังไว้ก่อนเดี๋ยวหาที่แขวน
หลังจากสัมผัสแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
นะฮะ
มีพลังอะไรไหมฮะ
จริงๆโล่มันเป็นแค่เขาเรียกอะไรมันเป็นแค่ องค์ประกอบ
ท่านทนายนะคะอีกที
แต่ทุกคนสังเกตไหมถ้าใครครบแสนสำเร็จตรงนั้นอารมณ์ความสุขอยู่ตรงนั้นมากกว่า
โอ้
เช่นเบาต้นเวลามันครบมันเฮ้ตรงนั้นน่ะนะตรงนั้นมากกว่า
ครับ
แต่ไอ้โล่ที่มามันคือองค์ประกอบ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่สำเร็จตรงนั้นต่างหากแหละที่มันสนุก เวลาช่วยกันดันอย่างดันไอ้ตูมตามเงี้ย
ครับ
อยู่ดีผมก็เฮกับมันเห็นไหมมันดีใจกับมันแบบมันไป
ครับ
ลองดูเลยครับใครที่ยังไม่ครบแสนก็ลองดันกันดู
ครับโอ้ผมจะถึงเมื่อไหร่เนาะแสนหนึ่งเนาะ
ช่วยกันผมอยากให้ช่วยกัน เราอย่ามองว่าการมอบโอกาสให้แต่ละคน
มาดาสตอรี่เนี่ย
คุณทนายสวัสดีจ้า
เป็นการที่ว่ามึงดีกว่ากู
สวัสดีครับ
นู่นนี่นั่นอย่าไปคิดอย่างนั้น เราสามารถช่วยกันกดสลับกันได้
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่กกอกเนาะท่านทนายก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
FC ของทุกคน สามารถเป็น FC ของทุกคนได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ
อย่าคิดว่านี่ FC ทนายสมเกียรติไม่จำเป็นต้องไปช่วยจันหอม FC สมเกียรติไม่จำเป็นต้องไปช่วยแอนไม่ใช่ ควรจะไป เพราะถ้าพวกพี่มีเงินเดือนกินกันคนละสัก50,000 บาทต่อเดือน สบายครับแข็งแรงคือการทำข่าวมันจะง่ายการดูแลตัวเองมันจะง่าย ต่อไปก็ไม่ต้องเป็นภาระของคนบ้าน79คือลุงเรา
ครับ
AR อะไรก็ต้องไปขึ้นรถลุง AR ก็ต้องไปกินข้าวบ้านลุงไม่ต้องตัวเองเลยดูแลตัวเองจริงไหมเพราะลุงพลเขาก็ต้องการอย่างนี้อยู่แล้วคือ ให้ทุกคนสร้างคอนเทนต์เองหนึ่ง ยืนด้วยตัวเองได้
ครับผม
และอะไรที่สนับสนุนในการเป็นเครือข่ายตรงนี้ทำ ไม่งั้นทุกคนก็ต้องอาศัยอย่างเงี้ย แบก10 คนแบก15 คนแบกอะไรก็ว่าไป วันนี้พี่มี50,000 50,000 50,000สุดยอด เราไม่ต้องไปทำงานอื่นแล้ว
ครับ
เราอยู่ตรงนี้เราก็หนึ่งสบายสบายตัวแล้วอะ นี่ก็เลี้ยงครอบครัวได้แล้วเดือนสบายบ่อยกี่ช่องแล้วของพี่3ได้ไหม นี่เขาเรียกคนฉลาด นี่คนฉลาดวันแรกที่ผมเจอพี่เขาไม่ใช่อย่างนี้นะ
เขาเป็นยังไงครับผม
เขามาแบบคนไม่มีความหวังนะ
โอ้
อ่ะผมไม่พูดเล่นนะพี่
ฮะ
ผมเจอพี่แอน ตรงเนี้ยผมทนายช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วยนะไอ้ตอนนั้นผมดันเป็น YouTube อย่างว่าผมเป็นยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้เป็นฮะ
ไม่เป็นด้วยซ้ำ
ยังค่ะ
เออ
คือเขาจะมีความขยันบางอย่างที่พอเจอตัวใครก็ตามที่คิดว่าเป็น เป็นจุดขายได้จะพุ่งเข้ามาทันทีสัมภาษณ์ทันที ต้องแบบนี้อันนี้เอ็นต้นฮักก็เก่งเห็นไหม
สวัสดีพี่ชลาด้วยนะครับ
คือทุกคนมันต้องค่อยๆพัฒนาพี่จันหอมเริ่มเก่งขึ้นทุกเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
คือพูดได้เป็นชุดเป็นฉากแล้ว ถ้าเราโมแต่หวงภาษาเขาเรียกเราโมแต่หวง FC ไม่ใช่ของใครนะ FC ไม่ใช่สิ่งของ FC ไม่ใช่ กรรมสิทธิ์ของใคร คุณเชื่อผมไหมภายในวันเดียว FC ผมก็หายได้ทั้งหมดทีเดียวแสนคน
อืม
ภายในวันเดียวผมก็มี FC เพิ่มเป็นล้านได้ถ้าเขาเห็นว่าไอ้นี่ใช้ได้ เพราะนั้น ความเป็น FC มันเป็นเพียง ความไม่แน่นอนนะครับ วันนี้มีแสน พรุ่งนี้อาจจะเหลือ 5,000 ก็ได้ สำคัญคือเราต้องดำรงตัวเราเอง ให้เขารักเรา ให้เขาบางคนอายุน้อยกว่าอาจจะเคารพเราเชื่อเรา เราอยู่ยาว
จริงๆนะ
ครับผม
เพียงแค่พี่ FC ทุกคนที่กำลังดูช่องพี่ๆน้องๆผมอยู่เนี่ย เวลาดูโฆษณาไม่จำเป็นต้องรีบ ดูให้จบ
ใช่
และเวลาเข้าไปกดติดตามทุกช่องกดเลยครับ มันเป็นการมอบโอกาสโดยปลายนิ้วนะ
ทนายครับจะถามถ้าคนหายกี่ชั่วโมงถึงแจ้งความได้ครับผม
ตึ้ง 48ถ้าจำไม่ผิด48นะ
เฮ้ย48 ชั่วโมงนะ
ยังไม่ถึง
เอา
แฟนเขาหายครับผม
เอาใคร
เอา
เฮ้ย
แฟน
ยัง
แฟนอายุ
ทีซีหาย
ไม่ถึง
เท่าไหร่
อะไรเหรอ
ยังไม่ถึง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ค่อยได้แจ้งคนหายนะ คือสิแต่จริงแจ้งได้เลยนะครับ
เราแจ้งแต่เนิ่นๆดีกว่าพี่
ไม่ต้องรอ
เอาจริงบอก
แจ้งความไหม
เดี๋ยวก่อน
เขาเดินไปเดินเล่นเฉยๆมั้ง
คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะ ไม่ต้องเข้าใจก่อนนะแฟน
เอา
ไม่ก็เขาหาย
หายคือลักพาตัวหนีเอง
ไปเองครับไปเอง
เอาไปเองไม่ต้องแจ้งหรอกครับ
ไม่ต้องแจ้งแต่ไปเอง
เขาไปเมื่อเช้าครับ
อืม
ไม่
เขาไปทุ่งนาเนี่ยฮะ
เขาอาจจะไป
เดินเข้าไปในทุ่งนาแล้วหายเหรอ
ไอ้
พักผ่อนหรือเปล่า
อะไรไปพักผ่อนสมองอะไรประมาณนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นแล้วโทรศัพท์ติดไหม
อืม โอเคค่ะนี่ค่ะพี่
ติดครับติด
ถ้าติดยังอยู่ครับ
ทนายก็มาเรียนนะคะมา
แต่ว่าโกรธมีเรื่องโกรธ
รับสายไหม
เยี่ยมเยียนนะคะคลิป
กัน
นะครับ
นี้นะคะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดี
มีเรื่องโกรธกัน
ประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ
เห็นไหมผู้หญิงอารมณ์ผู้หญิงครับ เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเย็นนี้ผมใครไปก่อนสักบ่าย 2 โมงกว่าๆ 3 โมงเราจะไปช่วยกันดันช่องให้พี่เช็ดให้พี่เหนาะ Channel ให้พี่พี่นิดที่เป็นผู้พิการเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
มาจาก
เยาวราชป่ะ
บางกะปิเลยนะครับบางกะปิ
อืม
ให้สามีอุ้มขึ้นรถมาเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนไปมอบโอกาสให้เขา คนละหนึ่งแค่คนละหนึ่งติดตามหนึ่ง subscribe เนี่ย พี่นิดวีบสามารถสร้างรายได้ได้เลี้ยงดูตัวเองได้นะ
ทนายฟังเสียงนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็
คุณได้บุญแล้วนะ
ครับ
อยู่หลังบ้าน
คุณไม่ต้องให้ตังค์เขานะวันนี้คุณให้ตังค์เขา1,000เดี๋ยวหมดนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณให้โอกาสเขานะ
คลิปนี้ครับ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับเราปลูกสอนเขาปลูกข้าวทำนา
ได้สร้างอาชีพ
กับการเราเอาข้าวให้เขากินเขาจบแค่นี้แต่ถ้าเราสอนเขาทำนา
ค่ะ
เขารีไลฟ์ขายของเขาเองนะเขาขายขนมปังด้วยไง
ครับผม
บางทีอาจจะมีผู้เมตตาผู้อนุเคราะห์ซื้อเขาเขาอยู่ได้
ค่ะ
เพราะนั้นผมอยากให้ อย่าแบ่งเขาแบ่งเรา วันนี้ถ้ากกอกไม่มีคำว่าสลายขั้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป นะต้องสลายขั้วกันให้หมดคืออย่ามีเขาเราเราเขาอะไรไม่รู้ ทำไมผมไม่คิดว่าคุณแอนเป็น คนอื่นทำไมผมไม่คิดว่าพี่จันหอมเป็นคนอื่นเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ทำไมผมไม่หวง FC ผมไหม เฮ้ยไม่ต้องปล่อยมันไปเราเรื่อง
ทนายทำไงคนดูน้อยมากช่วงเนี้ยแอดมานาสตอรี่เนี่ย
คุณต้องมี อ้าวอ่ะพูดก็พูดอ่ะ
ฮะ
กูชักเมื่อยแล้ว
อ่ะพี่ทนายนั่งเก้าอี้แล้ว
เมื่อย
ตอนนี้จันหอมขาด800จะถึง15,000 sub ค่ะท่านทนายท่านทนายจะมาลำด้วยใช่ไหม
ขอไป FC เขานั่ง
ช่วงหลังๆคนดูน้อยมากเลยช่วงหลัง
สมมติ อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้น
คุณไปเขาค้อกัน60ช่อง
ครับ
ผมดูแอนอิ่มแล้ว ผมไม่ดูคุณแล้วครับ
อ๋อ
ผมรู้แล้วครับว่าลุงพลร้องเพลง
ค่ะ
อ้าวผมรู้แล้วว่าคุณนาทีนั่งอยู่ในนี้ รู้แล้วไอ้บ่าวต้นมันไปสุมหัวอยู่ตรงนู้น แล้วผมมีอะไรต้องมาดูช่องมานาครับ
ผมไม่ได้
ถูก
เพราะว่า
ไปผมอยู่นี่นะฮะ
ถูก
สิ่งคุณก็เหมือนกับอาหารจานหนึ่งที่คุณลุมกิน
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
พอคุณลุมกินมันก็ต้องแบ่งเฉลี่ยกันไป10คน15 20อันนี้เก่งหน่อย100นะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์คุณต้องเปลี่ยนใหม่ คอนเทนต์คุณต้องเปลี่ยนใหม่คอนเทนต์คุณต้องแบบ ให้แตกต่างจากคนอื่นให้แปลกจากคนอื่น นะขอร้องอย่างเดียวอย่าไปปะแป้งนะไม่เอานะ
อ๋อ
รู้สึกมันเป็นโรคระบาดแล้วนะ มันโรคระบาดหมดแล้วนะผมเห็นแต่ละคนเฮียเดียยังเอากับเขาอะ
ผมก็งงนะท่านทนาย
จริงๆมันไม่สมควรมันเป็นเราเป็นผู้ใหญ่อย่าไปเล่น
หนูหยุดแล้วนะคะ หนูหยุดแล้วแต่มี
พอแล้ว
คนระบาดไปแล้ว
ที่ผมพูดแบบนี้คือผมบอกว่า เห็นไหมเมื่อก่อนใส่หน้ากากกันหน้ากากบ้ากันหมดเลยทีนี้ คือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นคอนเทนต์เขากล้าทำ
ค่ะ
เขากล้าทำ
อีกหน่อยจะมีแว่นดำกับเสื้อสูทด้วยครับท่าน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
คุณคิดดูว่าถ้าสมเกียรติปะแป้งขาว
TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ